สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาอยู่กับบ่าวโฮมเช่นเคยครับ อันนี้ ลาบปลาครับ กับทีมงานเหมือนเดิม
กินคือบ่นั่นนะ มันอยากดัง
ผมมีเวียกครับ
มันอยากดังใหญ่คนเบิ่งมันหลาย
เนี่ย นี่ครับปลาตะเพียนใส่งามๆครับ
เอาอีหลี
กับ
ว่าแต่มันว่าเดี๋ยวมันเอาอีหลี เนี่ยเขามีเงินเนาะ
นี่ครับ พอครัวฟักโปะโปะ เมืองโตปลาครับ
เบิ่งตัวปลาจอดไว้
ปลาเลี้ยงครับไม่ต้องหากินไกลหรอกครับ หากินนี่อยู่ใกล้ๆนะครับนี่
ว่านแหเป็นก็ได้กินเลยครับ ว่านแหเป็นก็นั่งเบิ้งละ
<laughs> นะครับ ผ่านครับ
เนี่ย
แต่ท่านว่านแหบ่เป็นก็บ่ได้กินคือเพิ่นว่าละ นี่ครับ
เนี่ยทงนั้นเอาเอาไว้มันเนี่ย
ทั้งปิ้งทั้ง ลาบครับ
ถุงตัวห้องแหบ่ห้อง
นี่
มีสองปองไงมันบ่ห้องดามนั่น
แมน
เห็นสอง
ดังละสองปองว่ามัน
เออปรุงไว้แล้ว
ดังละสองปอง
ดานปองใหญ่กับปองน้อย
เออ นี่ครับ
แต่มันเขาบ่เขาแล้ว
เพิ่นสิว่าเอาอีกครับ
ที่กวนก็ยัง
ยังบ่ทันพอ
บ่บ่แม่นมดแดงมดอันนั้นสิ
หมดคัน
บ่มดอันลำคาญ
หมดลำคัน
เอาไปขึ้น
<laughs> หมดลำคัน
มันเป็นไฟฟ้าตัวนี้บัดใดมันเอาไฟฟ้าตัวนี้
ระบบไฟฟ้าเนี่ย
บ่รถไฟฟ้าไหมแต่ว่ามันคือ
แบตเตอรี่
คือเอาผ่านไหม
อืมแบต
มันสองระบบว่าคือมาเป็นไฟฟ้าโดยตรง
เป็นไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟฟ้า
เลยรถยนต์
ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟฟ้ามันเป็นเป็นยี่ห้อที่มันแบบว่าคน
เดี๋ยวนะครับ
โตโยต้าบ่แม่นนะ
ปะกุระ
ต่างดีเนาะ
ของแสบครับของแสบมาดับ
บ่รถไฟฟ้า
นี่ครับ
โอ้
บรรยากาศอยุทงครับ
ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้
บรรยากาศสบายสบายบ้านเรา
โอแซดไหมซีเคิร์ด
นี่ครับ ความสุขกับคือบ้านเฮาดอกครับอยู่บ้านเฮานี่สุดยอด นี่ครับ
บอกว่าเห็นมาแข่งกันหลายปีเลยตอนนี้
พอดีมาเฮ็ดประตู ทางเขาสวนนี่เพิ่นครับ ยัง เฮ็ดเขาสวนเฮ็ด ข้างหลังครับ เขา โคกหนองนาเพิ่นก็เลยว่านี่ลาบปลาให้กิน นี่ครับบรรยากาศ ก็จุดธงท่า สบายสบายครับ เพิ่นอยู่บ้านเฮียครับ ยามคืน ผู้เฒ่าเพิ่นก็มานอนอยู่นี่แหละครับ
นี่ในวัดแจกแค่เมื่อกี้
นี่เหนีมันอยู่แน่นี่ไหม อยู่
นะครับ
หลังสมานบุญไหนบ้านจัดสรรแล้วเลาะมองเขาฟอกไตไหม ตรงขาม
เป็นเป็นหมู่บ้านเหมือนกันวะ
เออเป็นหมู่บ้านนี่แหละมันเฮ็ดอันนั้นแหม
นะครับเดี๋ยวมันจะลงแล้ว
นี่ ผู้สนับสนุนบ้านไม่ท่องตัวนี้ วัดนี่ใจดีเวดดิ้ง หมู่เฮ็ดเกี่ยวกับงานการงานแต่งเออนั่นล่ะ
เหมือนงานแต่ง
หมู่ของชำร่วยหมู่นี่
นี่แหละครับ
เขามีเงิน
บรรยากาศอยู่บ้าน
ส่วนหลายเหมือนการงานแต่งเพิ่นว่าพระใส่ข้าง
ความสุข ไปงานใส่ก็ต้องกลับมาครับ
ไม่กลัวตรงนี้
มาบ้านเฮา
ปีนึงแต่งแต่งแต่งคนละบัดนี้
ที่การเฮ็ดของชำร่วยส่งนำ
ทั่ว ทั่วประเทศไทยสิ
แม่นครับ
ทั่วประเทศ
นะครับ
แห่งคนหุ่นจักหลายแต่งานหลายครับมัน
เออแต่มันให้มาสนับสนุนเสือกีฬาทั้งที
เขาไม่ได้ออกงานโดนเลยห้อง
นะครับ ไปแล้ว
โอนแล้วก็ยังว่าเงินเงินกับบ่ทันหมุนอีกว่าว่าสิโอนเขาไปอยู่จักร้อยนึงเนี่ยมันไอ้นี่ไอ้นี่แน่
เป็นปีแล้วมั้ง เดี๋ยวบัญชีดิ
เออมันเหลือบัญชีแน่
จวบ
มันเหลือสามสามพันกว่าบาท
หนึ่งครับหนึ่งครับ
เดี๋ยวเรื่องถามกับเดี๋ยวออฟเลยเดี๋ยวออฟว่าอย่างไรเมื่อไหร่โอนเงินผิดว่าให้เขาโอนเงิน
ช่วย
เขาไปไว้โอนเขาสายตรวจไปหา
จิมานวะครับมึงนะครับรอลุ่นรอลุ่น
เดี๋ยวออฟเลยว่า
จำรหัสก็
ย่างน้อยก็ตายสามคนเลยย่างหลังตายเบิดเลยเลย
มาครับมามึง เต็ม
ซอยเฮือนใดตายเฮือน
มันบ่ตัวหรอก
เดี๋ยวปนี้ถึงมาเลยตัวดิ
เมื่อวานทีหนึ่งก็
ประมาณทีนึงน่ะมันสิบางๆอยู่มันบ่ค่อย
บางกันนะมัน
ฝุ่นมันแล่น เขาไหม้แล้วเออมันแล่นเขาไหม้แล้ว
มันโหดดิ
มึงครับ โปเชบึ้ม
อืม
บ่มีพ่อโต ปลาเลี้ยงได้นี่ครับ
มันหูเนาะ
เออนั่นละ นี่ละจะเอาให้น้องมันตัดมันบ่ได้หลายของผม
นี่ครับ
เป็นพัดนี่แหละ
เออมีแต่ปลาตะ
ปลาดิ้นหน่อย
นิดน้อยซ้ำนี่ข่อยสิ ข่อยยังว่าข่อยสิสูบสาออกยังว่าข่อยสิเคลียร์หมู่นี้ออกหมดเลย
โอ้ รอบนี้บ่หมานครับ
มันมันหลุดเตีย
ว่าหันละว่าหันได้หลายบ่
ได้แต่ปลานิ่น
บ่แม่นมันเป็นปลานิลข้างเหลืองอยู่เห็นบ่นั่น
ข้างเหลืองเดียว
เออมันใหญ่
บ่แม่นข้างดำตัว
ยามแรง
ปลานิลข้างเหลือง
ยามแรงหมูเนี่ย
ไก่พัดหนึ่งก็
กลายพันธุ์
หมูเนี่ยมันสิมากวนยามแรงเนี่ยตอนนี้มันสิมากวน
ครับ
ปลานิลกำลังข้างเหลืองมันควร
เออ
มันสิมากวนยามแรง
ได้แต่ปลานิ่น
ยามยามมันขึ้น
เอาไปเลือดเอามาให้เพิ่นย่างเลือดพอเอานี่
อืม
ยามยาม
แหละว่านขึ้นมาอีกสองเทื่อก็
นี่ข้างเหลือง
อืม
หมดใจรถ
เรือข้างดำเรือข้างดำ
ข้างดำบ้านมาบ้านห้อง
ข้างดำมาทันมาบ้าน
มาดับแนวแท้
อืมร่องมามึง
เขาไปจับจับมันไปเฮ็ดลูกชิ้นเลยเหรอ
อืม
แม่นเขาไปบดให้ลูกชิ้นพวกนั้นซื้อหมดตัวเหมาหมดตัวมีเท่าใดเอาหมดนั่นน่ะ
อะไรครับ
มันให้คนไปหามา
เนี่ยมันนี่ไข่ปลานิ่นเนี่ยว้าวข้างดำ
เอ้ยข่อยกินแล้ว
มันคือกันแหละ
ปลานิ่นปลานิ่น
ปลานิ่น ปลานิ่นกระแดง
อะไรครับ
ข่อยวันเต็มแหข่อยเลยสะบัดทิ้งข่อยเลือกเอา
เดี๋ยวผมไปฟัก ปลากันครับ
อยู่พระรามสองนั่น
เขาจำกัดมันอยู่แล้ว
อันไอ้นั่นว่าคือบ่เอาหมดเลยโอ้ยก็เลือกเอาตัวใหญ่แล้วเนาะประมาณนี้นะก็เลือกตัวใหญ่
นะครับ เดี๋ยวนะครับคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้ก่อนนะครับ
ตัวใหญ่มาสองกระสอบมันนั่นอยู่อันหลังเทียนแม่น
เขาสิ
เอารถไปไปเพิ่นนะไปใส่หน่วยไปใส่
นี่ครับ
รถเสแต่งเจ้าอ่ะ
สุกแล้วครับปลา
ใส่ยินเอิ้นเจ้า
โอ้ไข่ครับไข่อยู่ตัวเลยครับ
ตัวไข่ๆครับ
ยินบ่
เออ
ได้ยินพอเขาก็ให้อยู่เนี่ย
นะครับ อยู่ทงครับ ไปใส่กับบ่มุมบ้านนอกนะครับ นี่ครับชีวิต
กลับบ้านนึกเก่า
กลับบ้านครับ อยู่ น้ำพีน้ำน่อง มากับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินครับนี่ครับ เออ มีลาบปลานะครับ แต่ว่าที่แรกว่าสิลาบใส่มดแดง มดแดงหายากครับ
เดี๋ยวพอแง่กินไปบุกเต็กมาหลายรอบหมดเลย
นี่ครับ ไปไปสัตว์เอิญแล้วก็ไป
เริ่มแรกเริ่มแรกบุกโบ้แล้วมาแง่ข้างนี่
นี่ครับ เสียบ อยู่นี่ครับนี่
บาดแล้วเรามาแบบ
กุศาหน่วยหนึ่งขึ้น พื้นที่นี่สองไร่ครับเฮ็ดโคกหนองนา เหลือไปเฮ็ด เฮ็ดนาจะไร่กลัวๆครับพอได้กิน อยู่ แต่มือได้ ร่วมทีมได้กับมาจังซี่แหละครับ
คนมาไหม
อยู่ร่วมกัน
บ่ยางไป เออเอาหนูรถหนูไปไม่ยุ่น รถไถ รถหนูเจ้าแหม่ไม่ยุ่นเพิ่นเดี๋ยวไปขนงาเพิ่นจะให้เจ้าอยู่ไหน
มากินน้ำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาตะเพียนมีตัวงามๆครับ อันนี้วัน
มันบักแท้
อันนี้วันคือมารอบหลังได้แต่ปลานิ่นครับปลาตะเพียนบ่เป็นไง
ฮะ เขาก็พี่เดเขา เอารถหนูไปเพิ่นก่อนเพิ่นมากิน
นะครับ
ขวดราคาเขาขวดมันก็โดนแล้วเขาจะได้ขายเนาะ
อุ้ย พวกย่างหอมนะครับหอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองว่ะครับ
คั่วเองเฮ็ดเองเลยบ่พริกก็คั่วเอง
ที่กับครัวเอง
นี่ครับ พอคั่ว พอคั่วเมื่อกี้เราเลยครับกับข้าวเสียบ
บ่ตัวนี้มันก็เป็นหลุมเหรอ
หูเดี๋ยว
น้ำมันเสาะโอ้ยางหอมครับอย่างนี้ได้กินเด้ในโทรศัพท์นี่
พูดแล้วชอบเจ้าเจ้าพูดแล้ว
หอมหอมครับ
เนี่ยหูนี่น่ะ
ลาบปลาตะเพียนครับ นี่ปิ้งครับ
โค้งข้างในแต่ดินแดงมันนี่
โอ้ยเป็นพงเด้อ
ก็จะรถไปก็ไม่สุด
บุกย่างหลายเลยครับ เลี้ยงเองกินเองครับ บ่ได้ขายดอก
บ่ได้ขายมีแต่เลี้ยงกินพี่น้องกินเลย
เลี้ยงกิน
มันก็ต้องเลิกกันมาว่ามันเล่า
ยำครบแกงปุ๊บ
มันสิหว่านดอกสุดท้าย
ออกมาหากินนี่ครับมาหาอยู่หากินนี่นะครับ
มันเริ่มมันเริ่มถึงมาแบบคนมากวนมันเป็นไรไป
อืมจะเบิ่งเดี๋ยวเลยปลานิลอื้อปลานิล
มันคนเริ่มเงียบมันก็ขึ้นแล้ว
บ่ปลานิลตัวน้อยมันขึ้นเร็ว
คอยวานไหมวานเอาอีกจักบาทเอาไปให้หมู่เพิ่นในบ้าน บ่ได้ขายจักเทื่อครับแต่เลี้ยงมาสี่ปีแล้วนี่ มีแต่แบ่งพี่น้องกินครับ
มามาหนูน้องเอ้า มาน้อง
สิว่านี่แล้วครับ
เสียเขาว่า เสียเขาบ้านไว้เลย
หอม
เขาครัวแค่นๆเลยครับ เจ๊นี่ประเดี๋ยว
อันนี้เขาโอ้ยขอเอาแหมาผิดแหบุญร่วมตัวนี้
เออ
เพราะว่าอายุว่ะ
เฮเต็ง
ประเดี๋ยวคอยบ่ได้มา
แหมันเนาะ
มันมีกว่า
เฮมัน
เพราะว่าเอ๊ะแหข่อยมันคือบ่หนัก
<laughs>
เฮมันไปศพมันมานี่
ปานนี้
เออ
เฮนี่
บอกข่อยว่าแหตัวนี้
แหมันต้นไม้แล้ววันน้องหัวหมูเขาได้ปลาเจ้าของดึงต้นไม้ขึ้นเนาะ
เพราะว่าอายุ
ต้นไม้เป็นต้นลึก
ว่าเพราะว่าอายุ
เออมันต้นแหมมันหักลงไปเอง
มันคือหนัก เพราะว่าข่อยเอาออกมาข้างนอกเนาะเพราะว่าของ
นะครับ
ร้านเอิ้น เรียบร้อยลงตุ้ยเป็นทาสแมวแล้วเสื้อเรือหมดแมวนะ